วันนี้พวกเราสองคนจะพาไปเที่ยวจังหวัดที่ใกล้ๆกรุงเทพมากเลย จะพาไปล่องเรือตลาดน้ำ ถ่ายรูปสวยๆที่สวนป่าสน และตบท้ายด้วยการเดินขึ้นไปบนน้ำตก แต่บอกเลยว่าโคตรสวย กับจังหวัดนี้ ราชบุรี 2022 สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
สวัสดีครับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ วันนี้เรา
กลับมาอีกแล้ว
ใช่ กลับมาอีกครั้ง หลังจากไม่ได้มา2 ปี
ใช่ เราจะมาดูว่าตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้าง
ใช่พาไปดูกันเลย
ใช่ วันนี้เราจะไปนั่งเรือแจวกันนะคะเหมือนเดิม
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันบนเรือแจวกันแล้วนะคะ
ใช่เรือแจวแล้ว
อ๋อ
โคตรแจ๋ว พาพ่อกับแม่มาเที่ยวด้วยนะครับ
แจว ใช่
<chuckles>
อากาศดีมากๆเลยวันนี้
ไม่มีแดดด้วยวันนี้
ค่ะวันนี้เรามาถึงก็เช้ามาก
ประมาณ 7 โมง 7 โมงครึ่ง
ใช่
แต่ว่านักท่องเที่ยวยังน้อยอยู่นะปกติที่นี่เขาจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจากกลุ่มชาวจีนเป็นหลักเมื่อกี้จากการสอบถามของพี่เขานะครับ
ใช่ เราไปดูวิวกันเถอะ อ้าว <laughs>
ปกติ
ส่วนใหญ่ก็จะมีร้านที่เป็นแบบของฝากเปิดเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่เป็นร้านของฝากงาน handmade
อุ๊ยน่ารัก
ใช่น่ารักมากเลยอะอุ๊ยร้านน่ารักมากเลย <chuckles> ปิดไปตั้ง2 ปี
ใช่
ไปแล้ว
ขนมไม่หมดเราไปแกะกิน
ใช่กระเป๋าถักน่ารักจัง ดูดิ อันเนี้ย
เห็นป้าเขาบอกว่าวันที่ 1
ที่ไหนดีอะ
สีลินกรีนนะครับ สีพื้นๆนะ
สีเนี้ยสวย
เออ น่าจะสวยครับ อ่ะต้องแต่ง
ใส่เลยไม่ใส่ค่ะ
นะครับครับ
อาบน้ำเลยครับ
อืม
ฝนตกเลย ตกน้ำเยอะเลย
โอ้ยมาว่ายน้
ธรรมดาน้ำจะขึ้นเยอะอย่างนี้ป่ะ อ้าวตัวนั้นมา
ไปแล้วเป็นเพื่อนคุณลุง
ำมาเล่นด้วย
ว่ายน้ำเล่น เนี่ย
ไป
โอ้ย
ไปไหนลูกดิ๊ก
โอ้ยกระดิกหางกระดิกหาง
จะตามไปไหนเนี่ยหมายายเขา
จะดุกดิก
ไปนั่งกับคุณลุง
หมาตามน้ำตา
อ๋อเตาน้ำตา
ตามน้ำตา
นี่นะคะก็คือทางเข้าสวนน้ำตาลบางเล็ก
ใช่
เขารอ
เสริม น่ารักกันจังเลยที่นี่ ไว้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ใช่
ดีต่อใจสุด
คือแบบธรรมชาติสุดๆ แล้วก็สบายด้วย
ๆ ใช่สบายใจ หายใจก็เต็มปอด ดีต่อใจสุดๆ ชาวบ้านก็น่ารัก
แล้วก็เจอแต่คนใจดีทั้งนั้นเลย
ตอนน้ำดำเนินจะต้องมาตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้ว เตาน้ำตาล
จาก อันนี้ถึงแล้วนะครับแลนด์มาร์คดำเนินสะดวกจะต้องมาจอดตรงนี้
แล้วก็มาถึงกันที่เขาเรียกอะไรสวนน้ำตาลแล้วนะคะ
ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสาธิตทำน้ำตาลสด ใช่ไหม
ใช่
เขาทำด้วยเครื่องอะแบบ
มือนี่แหละกวนเอา
อะไรอไม่ก็คือทำด้วยกระทะ
ครับ
ค่อยๆขึ้นนะ พอดีเมื่อกี้ล้างหน้าข้าวบอกเลย จะทานก๋วยเตี๋ยวก็สั่งได้นะคะ
อืม
แต้มก่อนน้องแต้มก่อนขึ้นเลย
อึ๊บ
แล้วก็ออกมาจากสวนน้ำตาลแล้วนะคะ
อืม ถึงสวนน้ำตาล เอ้ย ออกมาจากสวนน้ำตาลแล้วนะครับ <coughs> นี่เรากำลัง ไปดูว่า มันมีของอะไรกันอีก แต่ว่า คือที่เนี้ย ชาวบ้านอะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้สร้างขึ้นมาแบบว่าเป็นวิถีชีวิตที่สร้างขึ้นมานะ เพียงแต่ที่เนี้ยเป็นวิถีชีวิตที่ เขาเรียกว่าอะไรอะชาวบ้านใช้มาแต่ดั้งเดิมแล้ว คือพายเรือหากันอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ใช่ จนกลายเป็นจุดท่องเที่ยวของที่นี่แหละ
ใช่
ได้ยินเปล่า
ได้ยินสิ
โหลโหล
<laughs> โอ้ย แต่คือตอนเนี้ยเริ่มมีคนเข้ามาแล้วเนาะ
ใช่แต่ยังมีให้เห็น
แบบทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
มีให้เห็นตลอดว่ามีคนสวนมีคนเดินมา
โน ไม่คือเรามาเช้าไง เราล่องเรือกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อในราชบุรีนี่แหละ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะแล้วก็ถึงกันที่ อ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคย ใช่ไหม
เย่ ใช่แล้วครับ
แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นที่ที่เขาแคมปิ้งกันนะคะ
ใช
ก็
่
น่าจะชื่อว่าป่าสน นี่แหละค่ะ สวยมากบรรยากาศดีมาก
จะเป็นปลาโซน
ตอนแรกเราจะมาพายเรือกันที่นี่ แต่ว่า
สอบจากการสอบถามพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่า เออ
ใช่ สอบถามพี่เขาแล้ว พี่เขาบอกว่าวันนี้น่าจะพายไม่ได้นะคะ
เหตุผลไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ใช่เหตุผลไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆดีกว่า สวยมาก
ใช่
สวยจริงๆ แบบธรรมชาติสุดๆ อุ้ย เฮ้ย เป็นอะไร
เจ็บขา เจ็บขา
ฟิวล้ม
โอ้ย เจ็บขาจริงอะ
จริงเหรอ
โอ้ย โอ้ย ป่านี่มันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่มีคนเห็น
โอ้ยเจ็บจริง <laughs> ก๊อกเลย โอ้ย
เอาไปดิ ขาพลิกวะเนี่ย
พลิกดิ
แล้วมันสะดุดอะไรอ่ะนี่ล่ะ
ตกหลุม ไม่ได้หลุมรักนะหลุมจริง ภาพไหวไหมครับ ถ้าภาพไม่ไหว อย่าลืม โอเค Pocket 2 DJI ของเขาดีจริง คนล้มแค่ไหน กล้องก็ไม่ไหวนะครับ
นี่ละดูดินี่ละ
นี่
นี่เขาจะให้ดูอะไร
ไม่ ฮะ
ข้างหลังนี่แล้วก็ โอ้ยสภาพ
เดินทางไปกันที่ น้ำตก เก้าโจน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  ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังป่าลึกสุดเขตแดนถนนนะครับ
อืม
ยังครับยังอ่อนอยู่เลย ตัวละเหอะละ
รอลุงด้วย
ดูพ่อ
ตีตัวกาเข้าฟรีนะครับ
เย้ เราก็มาถึงกันที่ น้ำตก
เก้าโจนกันแล้วนะครับ
หลังจากที่คลิปที่ผ่านมาของเรานั้นได้
เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่า เขาปิด
ใช่
แต่ก็ผ่านมา2 ปีแล้วนะ
ก็เลยอดมาดู แต่ว่าครั้งนี้ก็คือคนเริ่มคึกคักแล้ว
ใช่
ใช่
เริ่มมีคนคึกคัก อุ้ยเราได้ยินเสียงน้ำตกกันไหม ไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆว่าเราจะไหว ก็คือเขาปิด
5 โมง
5 โมงแต่ตอนนี้4 โมงแล้ว นั่นแหละ ไปดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง แต่แค่นี้ก็หอบแล้วนะ
ใช่
อุ้ยยุงยุง ยุงกัดอีกแล้ว
ไม่โดน
ยุงกัดทุกที่เลยทุกคลิปเลย โอเคค่ะ
ยุงมันชอบตอมคนตัวเหม็นนะจริงเปล่าไม่รู้นะครับ
ไม่จริงไม่จริง
จริง
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินเล่นเลยกันนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วก็จะปักหลักกันอยู่ที่ชั้นนี้นะคะ
ขึ้นมาแล้วก็มา
เดี๋ยว อุ้ยมันจะหักไหมเนี่ย
เร็วเดินมาหน่อย โอ้ยมันก็ไม่สวยดิ กางแขน เดินปกติเลย เร็ว เร็วอีกนิดเดียวจะถึงแล้วยื่นมือมา
เดี๋ยวหน้าความ
หลังจากเราเล่นน้ำกันเสร็จนี่ก็เป็นเวลา ประมาณ
จะ 5 โมงแล้วแหละ
5 โมงกว่าแล้ว มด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 เต็มเลย
เนี่ยถึงไม่อยาก แล้วคนกลัวมดเนี่ย
มาเร็วหนู เร็วเร็ววิ่งลงมาเลยวิ่งลงมาเลยมาคว้ามือเขามาคว้ามือเขาอึ๊บ
มันจะมี
เอ้ยเอ้ย ไป เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับบ้านกันแล้ว
สภาพแบบเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆ
จริง ก็คือ ประมาณแค่ชั้น4ชั้น5เองนะครับที่เรามาถึงหัวยังเปียกกันอยู่เลย วันนี้เราก็เดินกันต่ออีกยาวๆ นี่เรา ขึ้นทางนี้นี่ งั้นมันเดินลำบาก
เหนื่อยมากเอาน้ำเปล่า โอ้หายใจไม่ออก แล้วคืออยากจะบอกทุกคนว่าความ
น้ำตกที่เราเล่นเย็นกว่าน้ำที่เรากิน
เย็นมาก อ๋อเขาก็จะเริ่มเคลียร์คนกัน่
ใช สวัสดีครับ <laughs> ช่วงนี้คนเยอะไหมครับ
มาเรื่อยๆครับ
โอ
พรุ่งนี้จะเยอะวันเสาร์อาทิตย์
้ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะเลย
เยอะ
<laughs>
ก็มาประมาณ1,000 กว่าคนได้
โห
เยอะมาก
เยอะมาก <laughs> เราก็ต้องช่วยกันดูแลความสะอาดนะใช่ไหมครับ เมื่อกี้ก็เจอเศษกระเบื้องตามน้ำตกเงี้ยอันตรายมากเลย
ไม่เก็บยังไงไม่ทันละ
ใช่ เห็นใจกันเลย
ธรรมดาต้องจ้างเด็กมาเก็บ
โห เห็นใจกันเลย
บางทีก็ห้ามเขาไม่ได้เมาขึ้นมา
ใช่ครับ
เราได้แค่บอกอย่างนี้
<laughs> มาเที่ยวกันก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะ สงสารพี่ๆเจ้าที่กัน
หมดเวลายังไม่พอใจเลย
ใช่ฮะ
นี่เราต้องไปบอกเขาต่อแล้วเนี่ย
<laughs> ต้องไปบอกเขาต่อ ขอบคุณนะครับ โชคดีนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ และคนที่นี่เขาใจดีกันมากเลยนะ
ใช่ คนราชบุรีคือใจดีทุกคนจริงๆ
ใจดีทุกคน มาก็คือมี ขนมไหมนู่นไหมนี่ไหม คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเหนื่อย การเดินทางการอะไรเราพอเรา
ใช่
มาเจอกับคนที่เขาต้อนรับเราดีอ่ะ เราโคตรอยากอยู่ต่อนานๆเลย
เป็นการนอนดูดาวที่แบบ
โอ้สวยจริงๆ
อืม
ภาพแบบนี้ไม่ใช่ว่าหาได้ง่าย
แต่คือแบบ
ๆอยากให้ทุกคนเห็นจริงๆมัน
อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนที่เราเห็นมากๆแบบ
เห็นทางช้างเผือกจริงๆนะ เป็นเส้นเลยอ่ะ
คือแบบสมคำล่ำลือจริงๆอะ สวยมากอะ